อ่า
สวัสดีครับ อ่ะ วันนี้เราจะมาดู ของเล่นสมัยโบราณนะครับอ่า
อ่าของเล่นสมัยโบราณ
เป็นเครื่องหยอดเหรียญสำหรับกิน
โรตีสายไหม
อ่าโรตีสายไหมนะฮะ
บ่มีเหรียญเนาะ
อันนี้อนุรักษ์ไว้เฉยหรอก
ดูท่านผู้ชมครับ ดูท่านผู้ชมมา มาเต็มเลยครับ
เอ้ามีเหรียญไหมอยู่ในนั้น
อ่าหยอด
แจกแจกให้เด็กหยอด
บอกให้หยอดลิ้นซื้ออนุรักษ์ไว้ซื้อให้หยอดลิ้นซื้อนี่ลูก
มามาเอามานิวเข้ามา
เอามามีมาหยอดเลยลูกแล้ว
เอา
มาหยอดเลย
สีเลี่ยงสีเลี่ยง
เคยเห็นอีก
มาเออ
ต้องลูกเคยเห็นอยู่แล้วล่ะ
เออเอา
เคยเห็นเนื้อหนุ่มบานเกิดมาเขาเขาเห็นหมดแล้วเดี๋ยวนี้
เออ อืม
ปกติปกติอันนี้อันที่เป็นแผ่น
เอาเดินลงมา
อันนี้เลขหนึ่งกับแผ่นหนึ่งเลขสองสองแผ่นที่แบบ
เออได้ต่ำเออได้ต่ำแทน
โอ้
อืม
เอามาหยอดหลายๆคนเอาเงินเก็บไปก่อนเงินลูกเก็บไปก่อน
อ่ะอ่ะหยอด
เอาหยอด
เป็นให้หยอดเลนเพื่อน
เออ
ให้หยอดเล่น
ให้หยอดเลน
หยอดเล่น
เลยซื้อเอาไป
อ่า
ซื้อเป็นชุด
เลยตัวไหนเอาเร็ว
อ่า
ซื้อเป็นชุดเลย
อ่าราคาอยู่ตรงนี้นะครับ ราคา
อ่ะเลขหนึ่ง
อนุรักษ์ไว้
ราคาอยู่ตรงนี้นะครับนี่
เลขหนึ่งได้อีก
มีสิบยี่สิบสามสิบโอ้โห
อืมซื้อเป็นชุด
จนถึงแปดสิบนะครับ
อ่า
ตรงนี้
อนุรักษ์ไว้ อนุรักษ์ไว้เฉยๆอืม
หายากแล้วนะครับ ตอนนี้หายากแล้ว นี่
อืม
อ่าถูกต้องครับ
อืม
ตีท้ายตัวนี้เนาะ
อืมใส่ไหม เคยเห็นบอเกิดทันบอหืมเกิดทันไหม
ข้อที่สาม
เคยเห็นบ่นี่
เคยครับ
สมัยตะ
อยู่อนุบาล
คู่เป็นหนุ่มเป็นสาวดินี่
ได้อยู่อนุบาล
ถ้าสิบบาทได้ยักแผ่นครับ
เออเออ
สิบบาท
สิบบาทได้จักแผ่นพอ
สิบบาทได้ยักแผ่นครับ
มีประมาณนี้
โอ้ได้หลายอยู่
หลายๆก็นั่นอยู่ดอกโลไอ้อยูบิซีโลตัสอยู่ดอกเพราะว่าเขาเฮ็ดเอาทุกอย่างเฮ็ดเอา
จ้า อ่า อ่า
อันนี้เขาเตยๆนะ
ปกติ ปกติขายเป็นชุดกับ
อืม
นี่มันหยอดไป
กับหยอดเอา อันใดได้หลายกว่า
อันสมมติว่าเขานั่นน่ะเขาให้ดึงมาหยอดเอาแล้วมันเพราะว่าเขาได้เงินหลายกว่า อันนี้ให้อนุรักษ์ไปซื้อก็อนุรักษ์ไป
โอ้ โอ้ คือถ้าเราหยอดเอาเราได้หน่อย
ไอ้หน่อย
จะได้กินหน่อย
อ่า
เคยเห็นไหมนิว เคยเห็นไหมเกิดมา
เคยเห็นแต่แต่อนุบาลแล้วครับ
โอ้
ตอนนี้เราก็ได้ อ่า สายไหมเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ชุดจะมีอยู่เป็นสีเขียวเนาะสีเขียวมีหลายแผ่นนะครับนี่ประมาณน่าจะสิบแผ่นอ่าประมาณสิบแผ่นนะครับ
มาซิมเลย ซิมซิม
อืม
เอาซิมซิมกันเออซิม
เราจะกินแป้งเปล่าๆกันก่อนอ่ะลองกินแป้งเปล่าๆกัน
เออกินใส่กินอ่ะ อ่ะอืม
อืมเหนียวนุ่มมากครับ อันนี้ สุดยอด
อ่ะใส่
มาเดี๋ยวลองใส่ไส้กันบ้างแบบใส่ไส้
อ่ะอ่ะนั่งกินเลย
อ่า ใส่ไส้
อ่ะนั่งกินอ่ะ
อ่าไก่ไปเปล่า
บ่ได้อ่ะ
ใส่ไส้ดูนะครับ นี่
มันตื่นเต้นมันบ่เห็นเขาโดดแล้วหมาตัวนี้พี่กิ๊ก เขาก็อยากกินเหมือนกันนะ
มีไส้ครับมีไส้โห
อืมชุดละสิบบาท
แน่นๆหวานหวานๆอืมชุดละสิบบาทเอง
อืม ชุดนี้สิบบาท ได้เยอะ อืมหืมแต่แซ่บ
อืมอืมครับ
เฮ็ดมากินน้ำเนี่ย
เดี๋ยวรอบนี้เราจะให้ตากล้องเรากินนะ
อ่าฮะ
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้
นุ่ม นุ่มในปากเลย
อ่าหอมไหมหอมไหม
หอมกลิ่นใบเตยนะ
อืม
อืมแซ่บอยู่
มันเหมือนแป้งผสมใบเตยเนาะ
อืม
โหโคตรแซ่บ
ไม่เหมือนเราซื้ออยู่ข้างทางไม่เหมือนกันนะ
อันนี้มันจะสดกว่า
อืม อันนี้จะสดกว่า
อ่า
จะนุ่ม
มาอีกชุดหนึ่งเราจะให้ให้น้อนของเรากินนะ ให้น้อนน้อนให้น้องน้อนเราชิมบ้าง
เรียนตัว จ่องผักปวด ว่าให้กินกันยังไงอยู่ กินมั้เอาอืม
โอ้กินครับ
อืม
เอาไม่ถ่าย
อืมเพิ่นก็แซ่บคือกัน